สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเนาะ ช่องสื่อกลางสำหรับตลาดนัดโคกระบือออนไลน์เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้จ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันเนาะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็จะได้พาพี่พาน้องนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคางัวราคาควายนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วครับจ่าสายฟ้าก็จะได้พาพี่น้องในย่างเบิ่งบรรยากาศไปในนะครับเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ครับมันเริ่มแดดแล้ว ครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลเลยนะครับเด้อ เอาครับไปเบิ่งครับ โอ้ โอ้ ไฟสีส้น หัวสีส้น
มันต้องหาของงามเดิน หาของงาม
เอา เอาครับก็เฮากันสิเบิ่งครับตัวแรกนะครับเนาะนี่ครับ
สูงเล่ามาเลย
ครับมีจักตัวไอ้
สองครับนี่ลูก
อ๋อนี่ลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ถ้าลูกเป็นลูกเถอะครับ
ลูกเถิก
ถ้าลูกยางงามเพื่อกัน
ครับ นี่ครับ
ลูกมันหยิบนมอยู่
นี่ อ๋อ แม่จักปีแล้ว
อะไรจ่อย ลูกแรกครับ
ลูกแรกสูงอยู่เท่าใดได้วัดไว้
พ่อได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะครับเนาะบ่ได้วัดสูงมา ตัวลูกเหลือจักเดือน
ลูกประมาณ โมโหคือกันผมก็ซื้อมา6 เดือน7 เดือนนี่แหละ
อ๋อ ฮู้ว่าพ่อเพิ่นเท่าใด
โมโหครับทับอยู่บ้านพอมัน
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ก็เมียมันฮิตขึ้นแล้วดิลูกมันพ่อแล้วพ่ออีกเอาไปทำเอาเลยเลย
อ๋อ ครับแม่ขึ้นแล้วเนาะนี่ครับลูกเพิ่น
ผมลูกมันโคตรอ่ะ
ครับโอ้
หาทับบ้านๆนี่
ครับบ้านๆเนาะ
ครับ
ไอเปิดไปเท่าไหร่บาทนี่
47ครับ
47เอาฝาก
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
082
082
006
006
1705
1705
ครับ
ห้อยหยังครับ
โจครับ
ห้อยโจมาจากไสเนาะครับไอ้
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดบ้านได้ร้อยเอ็ด
บ้านเปื่อยสีแก้วนี่ครับ
โอ้สีแก้วเอาครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับเอาเบิ่งดอกนี่เบิ่งน้ำพ่อเบิ่งในบ้านนี้ครับ ดีพ่อ แม่ลูกบ่
ครับผม
ตัวลูกเถิก
ลูกเสือ
ฮะ
ลูกเสือครับ
ลูกเถิกได้จักปีครับจักเดือนแล้ว
ที่ได้5 เดือน6 เดือนนี่
5 เดือนตัวแม่เพิ่นได้จักปี
อายุ14แล้วครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับรู้ปะ
สูงสิอยู่ในเล้า130
130เนาะครับเนาะแม่ลูกนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้เห็น45,000ครับ
45,000ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
082ครับ
082
300
300
1538ครับ
1538ห้อยหยังครับ
หอยวงครับ
ห้อยลง
หอยวงครับ
ห้อยวงนะครับเนาะ
ผม
เอาครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ
เอาครับเอาก็จะได้ย่างเบิ้งครับ โอ้เถิก ของพ่อทั้งสองตัวบ่
อ๋อตัวเดียว
ตัวเดียว จักปีแล้วนี่บักเถิกนี่
ปีนี่ละ
ปีนี่เนาะครับเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ได้บัดเนาะพ่อ
แสนคนเลย
พ่อเปิดไปเท่าไหร่
93 9 93
28 23มีเบอร์โทรติดต่อป่ะ
หืม
มีเบอร์โทรป่ะ
นี่อยู่
ครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
ว่าเขาเพิ่นดอกมันว่าหนาแวก
มันโอ้หน้าด่างหางดอกเนาะ
ครับ ครับครับ
กะ
เอาแม่ลูกจังซั่นเออบ่แพงดอกแต่ว่ามัน
เอาครับ
ครับครับ
เป็นสีเป็นง้อเนื้อไปเนาะพ่อเนาะ
เออเออมันเนี่ย ไว้ละ
ครับเอาก็สิได้ย่างเบิ่ง งามๆ โอ้มื้อนี้ ครับเอา นี่ครับเนาะเบิ่งงามๆ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ จักปีเนาะตัวนี้
โอ้ปีนี้บ่ฮู้เด้อจ้ะ
ลูกแม่ลูกบ่นี่
บ่แม่นจ้ะงัวท้องมาสองโตสามโตแล้ว
ตัวนี้ ได้ลูกแล้วก็
น่าจะลูกสองในท้อง
ลูกสองนะครับเนาะสูงอยู่ได้วัดมาบ่ครับ
150จ้ะ
150แล้วต้นน้อยเด้
145ไว้
ประมาณ145นะครับเนาะ
5 7บวกกับ
นี่ครับ เปิดไปเท่าไหร่บาทนี่ครับ
วันนี้เปิดไว้60,000จ้ะ
ตัวใหญ่นี่60,000
ท้อง
ครับท้องอันใดครับ อันนั้นนะครับ
สติงเล่
ท้องสติงเล่นะครับเนาะ นี่ครับเปิดไว้ที่60,000แล้วตัวน้อยเด้
ตัวนี้ท้อง3 เดือน
ท้องอันท้องตัวใดครับ
ตัวนี้ก็น่าจะสติงเล่คือกันละจ้ะ
สติงเล่นะครับเปิดไว้เท่าไหร่บาทนี่
58จ้ะ
58ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ตัวนั้น
ไป
ตัวนี้ห้อง60,000เป็นตัวไหนกันแม่
ตัวนั้นก็แม่นบ่
ห้อง31
ห้องอันไหนก่อนตัวนั้น
KF31
แค่นี้30,000จักเดือนครับ เปิดไปเท่าไหร่ครับ ตัวนั้นเปิดไปเท่าไหร่
59
59เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
098
098
139
139
4407
4407
ว่าจากละเอียด
ครับผม
ได้อยากได้ว่าพ่อ
สวัสดีครับ ครับเขาก็จะเบิ่งครับ กสิพาพี่น้องเบิ่งเทิงงัวงามเทิงงัวบ่งามเทิงงัว มีลูกเทิงงัวบ่มีลูกเทิง งัวเนื้อนะก็สิเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
หัวแดงหัวแดง
ครับงัวแดงไว้
บ่มีตำหนิทุกคน หัวแดงนายเบิ่งห่างๆให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ จัก ปีจักเดือนแล้ว
งัวเนี่ย
แม่น
งัวเก้าเดือน
งัว9 เดือน
เก้าเดือนกว่า
ลูกตัวใดครับ
ลูกบอกนั่น ลูกบอกเทซับหนึ่ง
เทซับหนึ่งโอ้ตัวแดงดีเนาะ
มันได้แม่มัน
อ๋อ
แม่มัน
ครับ
ราคา58
เปิดไว้ที่58ครับสูงอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ สูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดบ่
สูง30กว่านี่ละ
อ๋อ
30กว่า
ครับเอาเปิดไว้ที่58
58
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
06
06
303
303
27
27
324
324
โทรมาเลย
ข้อยังครับ
พอดาราโทรมาเลยนี่งัวแดง
ข้อดารานะครับ
บ่มีตำหนิดอก
บ่มีไปดีเนื้อหนังดีครับหนังย่นงาม
บ่เดียว
งามงามงามครับตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ
โทรมาเลย ไปส่ง
<laughs> สวัสดีครับ ท้องบ้านนี่
ค่ะของก็ได้11 เดือน
ตั้งแต่11 เดือนโอ้แม่สาวหน่อยคือตัวใหญ่แต่
มันแม่มันใหญ่ค่ะแนวมันใหญ่
บ่ โอ้แม่มันใหญ่เนาะ
ค่ะ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ได้วัดบ่
150ขึ้นแล้วค่ะ
150ขึ้นแล้วเนาะ ครับ เปิดอยู่ไปเท่าไหร่ครับ
75ค่ะ
75ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
087
087
866
866
4741
4741ครับห้อยยังครับ
หอยทองมีค่ะ
ห้อยทองมีนะครับนะเอามันหมานครับ
ค่ะ
นี่ครับตัวหนาผมนี่ครับ สวัสดีพ่อ พ่อจะงัวจะนี่แม่สาวบ่
ไม่สาว
แม่สาว บ่ทันได้ท้องจังเทื่อ
บ่ท่านได้ทำอยู่
ได้วัดสูงมาบ่พ่อ
ก็มาระหว่างบ่ละ
130กว่าได้อยู่เนาะ
บ่140บ่
30 40นี่ต้นๆนี่ละท่านสิถึง40เด้ พ่อเปิดไปเท่าไหร่
70,000
70,000เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
08
08
28
28
44 3990
44 3990ครับเอาเบิ้งทางไข่บาทนึงครับ นี่ครับแม่สาวนะครับเนาะ สนใจกับกิ้งกังเข้ามาได้ครับ
บ่อยากซื้องัวคือปีน่ะอีหลีมันเป็นหยัง มันซื้อได้เทื่อละ2มื้อบ่ได้เรียกจักเทื่อเลยมันขายง่ายโพด
ของง่ายบ่ ครับเดี๋ยวผม โอ้โทษครับพ่อ โอ้ยมันหย่อนเสียง มันหย่อนเสียงครับผมขออนุญาต นะครับเด้อด้านหน้าผมนี่ครับงามๆนี่ครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูกครับ
ลูกได้ยักเดือนแล้วนี่
ลูกที่เข้า3 เดือน
3 เดือนครับแม่ผสมไป
ยัง
ยังนะครับเนาะ
แม่ขึ้นมาละพัน
ลูกผสมลูกเขา
ลูก68ครับตัวนี้
ลูก6
เค68
KF68 นะครับเนาะโอ้สีได้แม่งามครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
โอ้มันจะ157 58
158นาะครับเนาะ ได้ลูกยักตัวแล้วกะ
ตัวแรก
ตัวแรกเลยอ๋อ ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่
13ครับ
13เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
549
549
9350
9350ห้อยยังครับ
ไอ้เก้นครับ
ห้อยเชียนนะครับเนาะ มาจากไหนเนาะครับเนี่ย
จตุรเอสครับ
จตุร้อยเอ็ดบ้านไหนจตุ
อยู่ตำบลมะหง
เมืองหงส์อ๋อครับครับผม นี่ครับโอ้งามของเพิ่นอยู่ครับ เนี่ย นอนระบาดเนี่ย เอาเบิ่งงามๆอีกครับนี่ สวัสดีไอ้ แม่ลูกบ่
ครับผม
แม่ลูกตัวไหนครับ
ที่ไว้ครับ
ฮะ
ลูกที่ไว้ ลูกที่ไว้
ลูกสิไว้
งัวมากครับ
ลูกจะจักเดือน
จักเดือนแล้ว7 เดือนนี่แหละครับ
แม่ท้อง
ว่างๆครับ
ว่าง ได้ลูกจักตัวเหรอแม่
สองตัว
สองตัวนะครับว่าสูงเท่าไรได้วัดมาบ่ครับ
มันย่อย50 บวกนี่หรอครับ
50บวกนะครับเนาะ เปิดไว้เท่าไรบาทนี่
80ครับ
เปิดไว้80เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
083
083
778
778
0046
0046ครับห้อยยังครับ
แดงครับ
ห้อยแดงนะครับเนาะครับเอาพี่น้องที่มักง่วงงามกับจริงกลางกันครับมาหาใดนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ สาวน้อยบ่
ครับ
สาวน้อยครับ
สาวหน่อย
จักเดือนจักปีละ
7 เดือนครับ
7 เดือนโอ้ คนหนังงามแต่ สูงอยู่เท่าไรเดี๋ยววัดมาบ่
บัวครับ
เปิดไว้เท่าไรครับ
55,000ครับ
55,000เนาะครับเนาะ ครับ เปิดไว้ที่55,000ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
085
085
45
45
372
372
89
89ครับห้อยยังครับ
ไม่หามันเกิน
ห้อยครับมันต้วนนะครับเนาะ เอาก็ อืม อืม เวลาแล้ว ครับโอ้
มันที่เป็นหนองแล้วจะบวกหลายครั้งแล้ว
ครับอ๋อ ดีครับ น้อง
ครับผม
งัวจักปีครับ
ว่าปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
2 ปีครับว่า2 ปี
2 ปีสูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดมาไว้
140บ่ขาดครับ
140 140กว่านะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
15.5ครับ
15.5
ลูกสาวCYF2ครับผม
ลูกสาว CYF2 นะครับนอยางงามเลยครับ
ผสมออกฟอร์ดไปแล้ว
ผสมออกฟอร์ดไว้พร้อม ฝาก เปิดไปที่อีกครั้งครับ
155,000 บาทครับ
155,000 บาทฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
083
083
1433
1433
429
429
ครับ
ครับห้อยยังครับ
ไปอูครับผม
ห้อยปู
ครับ
เอาครับผมมันครับ
ครับ
ครับ โอ้ ของ
ยังว่า
ใช่บ่
ว่าบอกคนบัวมันขายเหรอนี่ครับ
โอ้ขายแล้ว ขายไป
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะ ครับ อ๋อก็จะได้ยังครับนะครับเนาะ ครับอ๋อ ดีครับพ่อ แม่ลูกป่ะ
ครับ
โอ้ลูกตัวไหนครับ
ลูกอกคมหูสั่นตัวครับ
คมเพชรบ้านบ้านบ่
ปากง้อลูกแรกเขาเสื่องบามันหูสั่น
แล้วแม่นี่ได้ลูกยักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวครับตัวนี้แหละ
สูงตัวเท่าไหร่ครับเดี๋ยววัดบ่
160ครับ
160ได้ลูกตัวเดียวเนาะตัวนี้
ครับ
ลูกได้จักเดือนแล้ว
5 เดือนตัวครับ
5 เดือนกันโอ้เนี่ยหนังเพิ่นไหม แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่
90ครับ
เปิดไว้90ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
0 0 9
09
8
8
4 1
41
5 7 3
573
6 9
69
ครับ
พ่อยังครับ
ก็ผสมครับ
พ่อผสมนะครับเนาะเอาครับมันมาพ่อ
งัววัดจักรสินธุ์ครับ
มวกจากกาฬสินธุ์นะครับเนาะ แม่โครงสร้างไงดีเนาะ ก็ 7 ปีแล้ววะ
2 ปี
2 ปี สูงอยู่ไรวัดนะบ่
สูงบ่
แม่น
135
ครับเปิดไปเท่าไหร่
เปิดได้37
37ครับเอาผม
ผสมวันที่ 1 กันยา
ผสมตัวไหนครับ
ผสมก้มโตบาบันแดง
ค มตัวประมาณแดงมาเนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
098
098
560
560
5459
5459ครับพ่อยังครับ
หอยทุ่น
หอยทุ่นนะครับเนาะ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แม่ลูกอ่ะ ลูกตัวไหน
ลูกประกันปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดง ตัวเมียนี่ได้ลูกยักตัวแล้ว
ได้ลูกตัวเดียวครับ
ได้ลูกตัวเดียวสูงอยู่ไหนวัดนะพ่อ
ฮะ
สูงตัวใดได้วัดนะพ่อครับ
สูงประมาณ150บวก
150บวกเนาะครับเนาะ แม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่
เปิด75ครับ
เปิดไป75 แล้วที่ได้บาทเนี่ย
ครับผม นี่55ครับ
55สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
130บวก
130บวกเนาะครับเนาะเอาพ่อฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
084
084
675
675
4025
4025ครับห้อยยังครับ
ม่วนครับ
ห้อยม้วนนะครับเนาะเอาครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับครับคลิปง่วงมือนี้ครับเนาะช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเนาะ ช่องสื่อกลาง ตลาดนัดโคกระบือออนไลน์นะครับเนาะก็ขอจบคลิปง่วงไปเพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ